ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้คุณมาอยู่กับผมใน Hearthstone ฮะ เกมการ์ดค่ายเกมการ์ดใหม่จากค่ายค่าย Blizzard นะ ผู้พัฒนา Warcraft StarCraft Diablo ฮะ โดย Hearthstone เป็นเกมการ์ด ซี ซี จี นะครับ มีให้เลือก เก้า สายอาชีพนะครับ มีทั้ง Druid Hunter Mage Paladin Priest Rogue Shaman Warlock แล้วก็ Warrior ฮะ ฮีโร่ใช้ฮีโร่มาจาก Warcraft นะครับ ที่นำมาใช้ฮะแต่ละตัวจะมีความสามารถแตกต่างกัน ไม่ได้ใช่ภาพแบบเคลื่อนไหวฮะ ก็เหมือน Dota ฮะ ตัวนี้มี skill นี้ ตัวนี้มี skill นี้ แต่เกมนี้เป็นการ์ดนั่นเองฮะ สามารถคุณสามารถที่จะเลือกการ์ดได้ว่าคุณต้องการการ์ดแบบไหน
Jaina
อะไรยังไง ฮะอ่ะ
versus the one, the only,
เราเริ่มต้นอย่างนี้เรามาเจอถ้าอยู่ใน
Hemet Nesingwary!
Dota หรือว่าอยู่ใน Warcraft ก็จะน่าจะเป็น sniper ฮะ ตัวผมก็น่าจะเป็น
Well,
Crystal Maiden ฮะ
are you a pretty lass?
อ่า
Watch your tongue.
เล่นง่ายแต่สนุกมากครับ
Eh?
และเหมาะ กับ
Nobody talks to old Hemet like that.
ทุกคนครับ
Ha! I go first.
ตัวเกมนี้
But I get an extra card.
ไม่ให้ ถูกออกแบบมาโดยไม่ต้องใช้เงินจริง
Oh, good,
ซื้อก็เก่ง
'cause you'll need it.
ได้ครับเพราะการ์ดทุกใบสามารถหาได้จากในเกมผ่าน quest หรือว่าการแข่งขันนะนี่ฮะเริ่มแรกมันจะมีการ์ดออกมา
You know, this reminds me of the time I was stalking the great tiger,
ให้ สี่ใบครับ อ่าแล้วเราก็เลือกนี่ฮะตัวตัวนี้
Bangalash. It's beast hunting time!
การ์ดที่ผมมานี้จะเป็นเสกฝั่งตรงข้ามไปแกะอ่าแล้วมันลงมาเป็น sniper ฮะเนี่ยฮะมันจะมัน random การ์ดให้เราครับ ฝั่งซ้ายที่มันขึ้นนี่คือ damage ฮะตัวมีดนี่คือ damage ฮะส่วนฝั่งขวานี่คือเลือดสัญลักษณ์ง่ายๆฮะง่ายๆก็เราก็คลิกเข้าไปแล้วก็กดวางครับ เราเป็นการเจอกันแล้วฮะ
A beast!
อยู่ที่เราครับเราจะค
<laughs> I'll make a trophy of it!
ลิกไปไหนครับ แต่มัน ติดมันไปไม่ได้นะฮะนี่
Job's done.
อ่ะไปได้ซะงั้นนะอ่ะไม่เป็นไรผ่านไป ตรงนี้ครับมันจะมี mana crystal นะครับ แต่ละการ์ดที่จะใช้ mana เท่าไหร่ เดี๋ยวมันจะขึ้นให้ดูนะฮะ ตอนนี้มี mana แค่หนึ่งคริสตัลฮะมันก็ใช้ได้แค่ใบเดียวนั่นแหละครับ สามารถเก็บได้ ถึงประมาณ
Hey, now you're probably used to fighting against minions.
สิบสองนะฮะ สิบสองหรือสิบเนี่ยฮะ
Hemet fights his own battles!
เนี่ยครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะคริสตัลนะ ก็เดี๋ยวมันรอมัน รอมันถึงคิวเรา อะครับ
I have some tricks of my own, dwarf.
ก็มีเสียงคุยกันจุ๊กจิ้งจุ๊กจิ้งกันสนุกสนานเลยนะ นี่มาถึงคิวเราปุ๊บ mana crystal ขึ้นมาอีกแล้วหนึ่งอันฮะ เนี่ยครับ ตัวนี้ใช้ทั้งหมด มาใช้คริสตัลเยอะกว่าสองแน่นอน นี่ฮะอยู่ตรงนี้เนี่ยครับ พอเวลาเราเลื่อนมาคลิกปุ๊บคริสตัลตรงนี้มันก็จะขึ้นสีฟ้าแสดงว่าเราสามารถใช้ได้นะ เนี่ยปั้งแล้วคริสตัลเราจะสีดำครับ ก็หมดครับ
Job's done.
ก็รอแค่เอาการ์ดไปวางครับ
Ha ha! Shotgun!
skill ตรงนี้บางคนงงก็เป็น
Is beast hunting
skill ติดตัวของแต่ละฮีโร่นะครับเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้เป็นเหมือนคิตตันเมเดนก็มี
One health. A perfect target.
skill ไฟนะอ่ะมันรวมกันทีเดียวฮะสตาร์ครับนี่ครับคิตตันก็เริ่มเป็นสามครับ ทีละหนึ่งทีละหนึ่งฮะพอจบเกมนี้ปุ๊บ อ่ะไม่ใช่สิพอหมดคิตตันนี้ปุ๊บ ก็จะมีคิตตันใหม่มาครับแต่คิตตันเดิมก็อยู่เหมือนเดิมครับตาต่อไปก็เต็มขึ้นมาเรื่อยๆฮะนี่ฮะเราสามารถตัวนี้ใช้หนึ่งคิตตันก็วาง
Ready for action!
แล้วเลื่อนหาหมดนะฮะตัวใช้หนึ่งคิตตันได้ แล้วนี่ฮะ สองคิตตันเราก็ต้องใช้ skill นี้ให้คุ้มครับยิงมันเลยฮะ เพื่อตัดการ์ดออกไม่ให้มันเข้ามายิงเราตัวเราจะมีเลือดอยู่ตรงนี้ครับ สามารถดูได้ฮะดู damage นี่ นี่ฟันเราหนึ่งหนึ่งทีนะครับคือลบหนึ่งนั่นเองฮะแต่ถ้าโดนเยอะๆก็เจ็บแต่สมมติมัน ขึ้นคิดต้านหมดอะไรก็หมดมันขึ้นเขียวๆนี้ก็ end turn ฮะปล่อยให้ ช่วง
Tell me, have you read me book, The Green Hills of Stranglethorn?
ฝ่ายตรงข้าม อะไรไปสามารถเล่น เป็นทีมได้นะฮะไอ้เหี้ย
Handle it!
เดี๋ยวดูว่าอีกทีมมันเล่นทีมยังไงฮะเดี๋ยวนี้มี Open Beta นะแต่สำหรับเซิร์ฟ อเมริกาฮะคนไทยก็เล่นได้ฮะประเทศอื่นจะเปิด Open Beta ตามมาไม่กี่วันนี้ครับ ทางนี้ฮะมีผู้เล่นที่จำนวนมากนะทาง Blizzard ก็สามารถรับไหวได้ครับแต่ไม่สามารถปิดรับ Open Beta ชั่วคราวนะครับผมเนื่องจากคนเล่นเยอะคนชอบเมื่อ อ่า ก็ เป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับ Hearthstone นะเกมการ์ด ใหม่ของ Blizzard ครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ